เยอะแยะ
แต่เติมยี่สิบสี่ไม่เติมนะ
ครับครับมีการไปตรวจเดี๋ยวจะมา
คือตอนแรกจะมากันบอกเดินแข่งเออมาตอนแรกแล้ว
บอกพี่ มาเป็นลัง
พี่สาวก็จะไปพักข้างนอกกันเนี่ย
ไอ้สายแล้วห้องห้องมีเผื่อมีว่าง
เฮ้ยไม่ต้องเลยไม่ต้อง
ไม่ต้องเหรอ
เอาก็ยังไม่พอเลย
ไม่มานาก็ใช่
เดี๋ยว
นี่ไงพี่คืออย่างนี้
ล็อกให้
ผมจะเนี่ยทำจะทำรอบนี่เลย
นี่ใช่ไหม
ใช่เพิ่มอีกสิบแปด
อืม และไอ้โฉนดก็คือตัว
แปลงนี้
แปลงนี้แปลงนี้
อันนี้มันมีไว้กับไทยพาณิชย์อยู่แล้วใช่ป่ะใช่ แล้วขยายให้เป็นเป็นสิบล้านไปเลยไง
เออ
ทีเดียวจบไม่ใช้ก็ไม่เหลือก็ไม่เป็นไร อย่าไปเอาเดี๋ยวพอไม่ไม่พอก็มาเอาอีก
อืมอืม
พี่พี่เอกเอกสารผมมาบอกยัง
เดี๋ยวบอกเจ๊กวง
ผมมาด้วยเลยเดี๋ยวผมจะ
เจ๊กวงอยู่ไหนเจ๊กวงเจ๊กวงโทรมา
ทำ ผมจะทำดีที่สุด
ให้ให้จะกวงมาที่นึง
ไปไป
ให้
เพราะนั้นเอาไว้หกพันอยู่แล้วหกล้าน
เออหนังสือที่จะขอตู้เอทีเอ็มเอาไว้ป่ะ
ฮะ
หนังสือที่จะขอตู้
เออทำยังถือที่ขอตู้ เอ ที เอ็ม อ่ะ ให้พิมพ์เลย ไม่ได้ผมไม่มี มี เอ่อ
เจ๊กวง
ไทยพาณิชย์โอ้โหแล้วเดี๋ยว เอ ซี ผมเนี่ยเปิดอ่ะพี่ แม่ทานอะไรยังครับทานข้าวยังเนี่ย
น้ำนะครับนะ
สั่งได้เลยนะที่เนี่ย สั่งไปเลยต่อยแล้วลงบัญชีประพันธ์นะ
อะไรนะน้ำ
แบบเวลาเนี่ยทานข้าวทานอะไรอ่ะเช้าอ่ะ เนี่ยผมจะ